สวัสดีจ้า เอฟ ซี ของช่องล๊อตเตอรี่พารวยเนาะจ้ะเนาะได้เวลาก็กลับมาพบพ้อกับยายคือเก่านะคะหม่องเก่า ยังไงยายก็ฝากกดติดตามในเด้อจ้ะ ได้ครึ่งทางแล้วก็ขอกำลังแรงใจนะคะ เอาให้มันผ่านเนาะ จังไดก็ฝากในเด้อจ้ะเด้อกดติดตามนะคะ อ่า คลิปนี้เราสิเว้าเรื่องเลขดับนะคะ จากแอดหลายๆคนผู้เพิ่นมีความแม่นยำเนาะ เฮามากันที่แอดชนะพลนะคะ เพิ่นนี่ดับบนห้านะคะ เฮาสิเว้าเรื่องดับบนนะคะ เลขดับบน อ่า มาที่ดับร้อยสิบหน่วยนะคะ ของแอดเวียงพิงเพิ่นมาแปด นะคะงวดนี้ แล้วก็แอดสตัง อ๋อขอโทษจ้ะแอดสตังนะคะแอดสตังพาปังรวยเพิ่นว่าดับเจ็ดเด้อจ้ะบน แอดชนะพลห้า เวียงพิงแปดสตังพารวยเจ็ดนะคะเลขดับนะคะ อ่า สำหรับสามแอดนี่นะคะ ห้าแปดแล้วก็เจ็ดนะคะ ถัดกันมาที่อ่า อันนี้เป็นของ ดับบนทุกหลักนะคะอ่าดับบนทุกหลักสามวสัน แล้วก็ของแอดพฤหัสนะคะเพิ่นว่าห้า นะคะ แอดอินทอนว่าดับบนหก นะคะ แล้วก็แอดพัด อ่าสีดำเลขศูนย์นะคะ เพิ่นว่าดับบนศูนย์นะคะ ทั้งหมดสี่แอดนะคะดับสามดับห้าดับหกแล้วก็ดับศูนย์นะคะอ่าพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อแต่ละเจ้าแต่ละแอดนะคะความแม่นยำเพิ่นก็มีในโตเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นก็ เน้นต่างกันนะคะ อ่าสำหรับชุดนี้ ดับสามดับห้าดับหกแล้วก็ดับศูนย์นะคะอ่า อ่าสำหรับแนวทางต่อไปนะคะ อ่าเป็นของแอดจอยเพิ่นว่าดับบนเจ็ดนะคะ แล้วก็ แอดยาทิพย์ วี ไอ พี เพิ่นว่าดับศูนย์นะคะ แล้วก็นอนรับหาเจ้านี่เพิ่นว่าบนหาบ่มาแท้นะคะไต่กันลงมาสีแดงคือสี่นะคะดับบนสี่ ทุกหลักเพิ่นว่าบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะ ขวามือถัดกันมาคือหลวงปู่ชัยนะคะ ดับสิบบนนะคะ เน้นอย่างเดียวคือดับสิบบนนะคะ อ่า อาซิมาดับหน่วยอ่าดับสิบบน แต่ว่ามาหน่วยบนก็ได้เด้อจ้ะเด้อศูนย์ว่าแม่นเพิ่นมาหมดปีนะคะ อ่าสำหรับชุดนี้ก็คือ ดับเจ็ดดับศูนย์ดับสี่แล้วก็ดับศูนย์นะคะศูนย์นะคะชนกันหลวงปู่ชัยชนยาทิพย์นะคะอ่าสองเจ้านี้เป็นชนกันเนาะค่ะเนาะ บานี้ทัดกันมาตรงเจ้านี้นะคะ สิเป็นอ่าสีดำนะคะสายมือสุดเป็นระดับห้า ทัดกันมานะคะกุหลาบสีชมพูบอกว่าดับสาม ทัดขวามือสุดนะคะ ดับบนนนทรีนะคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้กสิมีชนสามนะคะ อ่าสามนี่ชนกันเนาะอ่าต่างหานะคะแต่ทุกคนบอกว่าดับบนทั้งหมดคือดับบนนะคะ ไผมักแนวทางเลขดับนะคะอ่าจะขอบมาเบิงได้ด้วยจะเด้อ มักบุมักนะคะ ตัดสินใจได้โดยตัวเองนะคะพินิจพิจารณาก่อนนำไปใส่เด้อจ้ะจะเอาเลขตัวใดไป ว่าเป็นเลขดับ อ่าพินิจพิจารณา นะคะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง บานี้เฮาก็สิมาสรุปนะคะ เฮาสิสรุปทั้งหมดทั้งมวลสรุปดับบนมาแรงหานี่มาแห้งมีอยู่สี่แต้ม ศูนย์กับสามนะคะมีอยู่สามแต้ม เจ็ดมีสองแต้ม หกแปดเก้าแล้วก็หนึ่งแต้มนะคะดับนี่บ่แม่นว่ามันบ่มา เพิ่นก็คาดเดาคือเฮาคาดเดาคือกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเลขที่มาแรงนะคะที่บ่ติดอันดับ ในการดับนะคะ เลขมาแรงคือหนึ่งกับสองนะคะบน คือหนึ่งกับสอง นะคะ อ่า นี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะอ่าให้ เอฟ ซี นะคะนำไปพินิจพิจารณาก่อนนำไปใส่ด้วยจ้ะ อ่ามากระยิบจับไปใส่ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยายสิหาคลิปใหม่มาลงนะคะเพราะว่าใกล้มือมันแล้วเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ร่ำรวยร่ำรวยนะคะโชคดีมีชัยจ้า